แต่ตัวไม่ใหญ่ ไอตัวนั้นใหญ่ ไอตัวนั้นใหญ่ ตัวนั้นใหญ่ ตัวนั้นใหญ่โดนไหม โดนไหมครับโดนไหมครับ โดนดิ
ครับสวัสดีครับพี่ๆนาๆผมก็จะพาพี่ๆนาๆเลาะยิงปลา คลองครับวันนี้ ว่างๆครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้จะมีตัวให้ผมยิงไหมครับ
นินตัวนู้นตัวสวยอยู่ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ พอใช้ได้อะ นู้น ตัว ยิงมาดูดิ ตัวแค่ไหน พอได้เลยนะ ตัวพอได้เลย ไปไหนเลยช้อน ให้ซับซุน ขึ้นมาจิบทีเดียวให้ นี่ปลานิลตัวเล็ก ตัวใหญ่ไม่เห็นเลย ตัว2-3 นิ้ว3 นิ้ว ปลานิล ตัวไม่ใหญ่ ใช้เกลือได้ หันหลังให้ หันหลังให้นะก็โดน โอ้อะไรดิ้นไม่รู้ โอ้โหกดกระสอบด้วย โอ้โห เขาสั้นพอดีหันล่างให้ นะ หันล่างให้ผม แต่ ประเด็นก็เอากระสอบมาด้วยนี่ นี่ ทะลุคางปากเลย เฮ้ยตัวใหญ่มา ใหญ่แล้ว ตัวห้างแดงมาแล้ว ไอ้ห้างแดงมาแล้วไอ้ห้างแดงมาแล้ว ไอ้ห้างแดงมาแล้ว ห้างแดงมาแล้ว ไอ้ห้างแดง นี่ อ่ะนะ ไอ้ห้างแดง เนี่ย ตัวสวยเลย น่ามีปลาจัง ปลาเล็กบำให้ดำ ก็มีปลาช่อนจิบนี่ว่า จิบไก่จัด แต่ตัวไม่ใหญ่ ไอตัวนั้นใหญ่ ตัวนั้นย่อย ตัวนั้นย่อยโดนไหม โดนไหมครับโดนไหมครับ โดนดิ โดนดิ อย่าพันอย่าพัน เข้าป่าวะนั่นนะ เข้าไปนี่แล้ว ต้องลง ต้องลงต้องลง ไม่ลงไม่ได้ ไม่ลงไม่ได้แน่ ทิ้งเลยกระซวย อุ้ย เข้าป่านี่ จะเอาไงแค่นั้นแหละ อุ้ย อยู่ตรงนี้ ผมก็ไม่รู้มันโดนเต็มหรือเปล่าด้วยแหละ ไม่กล้าลง แย่แบบนี้แย่ หาไม้สร้อยก่อน หาไม้เกี่ยวก่อน โอ้ กูตัวใหญ่ว่ะเฮ้ยหลุด นั่นไงล่ะ ไม่อยากดึงตัวเป็นโลเลย น่าจะบาดท้องขาด โอ้ยเสียดายวะ ช้อนตัวเลย โอ้ย เสียดายปลาช่อนตัวเบลอเลยนะ ผมไม่ลงเองแค่น้อยเดียวเองผมกลัวเปียก ไม่น่าดึงด้วย โดนคง ท้องมันนะ ดึงขึ้นมาลุดเลย โอ้ยเสียดาย ช่อนตัวใหญ่ จะมีขึ้นไหมเรายิงอีกหรือเปล่า เสียเซลเลย ไม่ปอกตัวนี้ขึ้นจัง ตึ๊บ ช้อน ข้ามปะวะ ตัวลุ่นๆ พี่โอ้โห มันจะข้ามไปหน่อย ช้อนปอก ดินทั่วบ่อ ไม่ห่าเสียดายช้อนใหญ่ชัดที่ยิงหลุด
เงียบไปเลยครับนั่นนะ
ช้อนปอก
หายไปเลยไม่ขึ้นเลยเดี๋ยวเราไปขี่รถเลาะยิงดีกว่า
ได้ตัวใหญ่ ช้อน กระโดดนะโดนว่าไม่รู้ พีด นี่เกลือบานเลยนะ ให้ดำหมด ตัวใหญ่นะพ่อจัด น่าขึ้นมาปนนะตัวใหญ่ ให้ดำ นู่นอีกฟูง สลิด สลิด โดน แต่จะหลุดเปล่า โอ้ พันกิ่งกันละ โดน อะไรวะเห็นในน้ำตัวเงาใหญ่เหรอตัวไม่ใหญ่เหรอ ตัวแค่นี้ เห็นในเงาน้ำใหญ่ ตัวแค่นี้ โดนปะเนาะ ลอด ดินพานดินพาน ดินพาน กำลังจะจิบเลย โดน เขาแก้ม เกือบหลุดเลยโดนหัวทะเลบเข้าแก้ม กิน จะจิบจะจิบ คอหัว ตัวใช้ได้เลย แล้วก็บานเลยสลบแล้วนี่ กลางกระบาลนิ่งๆเลย หันหลังให้ นะ อันนั้น
เมื่อกี้ตัวใหญ่อยู่ก็ ถอยหลังกลับมานี่แหละ ถอนแป้งไปอีกโอ้ยโดนนี่ว่า น้ำดีนะ
เออ แก้ตัว สวยหรือเฮ้ยห้างไปไหนวะเนี่ย
ไปดูกัดก่อน
ห้างแม่ง
โอเคครับพี่ๆนะนี่ก็เป็นผลงานของวันนี้ครับได้อยู่แค่นี้ครับ ได้อยู่ประมาณ7ตัวได้มั้งครับ โอเคครับไงก็ขอบคุณพี่ๆนะทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับฝากผลงานผมไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ